แล้ว
อืม
เราไปหนุนเขา
ครับ
นะครับเขาเตรียมค่ายคูประตูรบที่จะสู้รัฐบาลแค่เอากระสุนดินดำเอาปืนใหญ่ไปเขาแค่นั้นเองอันนี้เนี่ยหลายชุมชนนะครับที่ชาวบ้านลุกขึ้นมาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผมเห็นตรงคลอง7นี่นะฮะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
บ้านเพื่อนผมเองนะครับก็ไปขนทรายกันขอทราย
ฮะ
ไม่มีขอเรือไม่มี
ไม่มี ครับ
อ่ะแล้วรัฐบาลทำอะไรอ่ะอยากจะเป็นพระเอกอยากจะเป็นมือบนอยากจะไปให้เขา
ครับ อืม อืม
นะครับและทั้งสังคมเนี่ยนะพยายามที่จะเสนอข่าวตรงนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนี่จะไปช่วยทำไมเรื่องเล็กๆแบบนี้ให้ชุมชนให้ชาวบ้านเขาลุกขึ้นจัดการกันเองเขาจะรู้ปัญหาของเขาเองอันนี้เนี่ยพอไม่ได้ให้ชาวบ้านเป็นพระเอกไม่ให้ชาวบ้านดูแลกันเองเนี่ยพวกคุณก็เหนื่อยทหารก็เหนื่อยเกือบตายแล้ว
ครับ ครับ อืม เอาไม่ไหว อืม ครับ
ศึกนี้เนี่ยเพิ่งมาถึงครึ่งทางเอง
อา
อีก3 เดือนจะจบหรือเปล่าไอ้กองกำลังนี่เปรี้ยหมดแล้วตอนนี้
ครับ ครับ คุณสุริยะใสคุณสุทินบอกว่าเนี่ยเพิ่งกองกลางทางแต่ผมมองดูทั้งหมดแล้วเนี่ยมันประชิดตัวเมืองหมดแล้วบางส่วนเนี่ยศึกก็คือข้าศึกบางส่วนก็เข้าสู่ใจกลางแล้ว มันก็ลบทั้งตัวใจกลางเมืองถ้าเป็นดูเปรียบเทียบถึงการสู้รบนะฮะข้าศึกประชิดส่วนใหญ่เลยปะทะอยู่ริมกำแพงส่วนหนึ่งก็เจาะกำแพงเข้าไปกำลังตีรันฟันแทงกันอยู่ภายในเมืองหลวงคุณสุริยะใสสภาพแบบนี้เนี่ยเราจะกู้เมืองยังไง
ใช่
คือในโซเชียลเน็ตเวิร์กเขามีการพยายามตั้งประเด็นให้ถกกันว่ามันเข้าสู่สภาวะ fail state หรือยัง
ครับ
อืม
สภาวะไร้รัฐนะครับ
อืม
ซึ่ง หลายคนก็ให้เหตุผลว่ามันมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ
มีก็บอก
อืม
นะครับมันเป็น
ไม่มี
มีรัฐบาลเหมือนไม่มีรัฐบาล
ภาวะที่ เหมือนไม่มีมันเป็นภาวะที่เอกชนกับ
อืม
เราเห็นด้วย
ภาคประชาชนชุมชนเขาจัดการกันเอง
จัดการเองอ่ะ
ครับ
นะครับความล้มเหลวของรัฐบาลผมจะไม่ไปพูดมากนะ
เห็นด้วย
อา
ครับมันเกิดทั้งจากความไม่เอาไหน
อืม
กับความรู้เท่าไม่ถึงการและ
ครับ
อืม
ก็ประเมินสถานการณ์พลาดตั้งแต่ที่คุณปลอดประสบพูดแรกๆตั้งแต่ตั้งศูนย์สปภนั่นแหละ
อืม อืม
ครับ
สปภตั้งตอน8 ตุลานะตอนนั้นภาคเหนือนี่ก็จมอยู่แล้ว
อืม จบแล้ว
นะครับตั้งก็ช้านะครับตั้งไปสักอาทิตย์ค่อยมาประกาศวาระแห่งชาติ
อืม ครับ
พอประกาศวาระแห่งชาติไม่เห็นแผงรองรับว่าวาระแห่งชาติไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
อืม อืม คืออะไร
อืม
วาระแห่งชาติมันคือไม่ต้องโอ้โห
มันต้องเป็นวาระตั้งแต่ครอบครัว
เออ
พรกฉุกเฉินต้องเอามาใช้
ตั้งแต่ชุมชน
ครับ
ปล่อยให้คุณเก่งการุณไปเป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัติของบริจาค
ครับ
อืม
ก็ไปส่งสัญญาณดิว่า บ้านไหนขึ้นธงแดงจะได้ของบริจาค
ให้
ครับ
อืม
ก็คิดไปไกลถึงขั้นมีสปภตำบลสปภหมู่บ้านอันนี้บก.รายจุดพูดซึ่งเวอร์
อืม
อืม
<chuckles>
นะครับแล้วก็อันนี้ก็ดราม่าไปหน่อยต้อง
ครับ
อืม
วิจารณ์นะครับว่า
ครับ
สปภภาคประชาชนที่พูดกันที่ดอนเมืองเนี่ยก็กลายเป็นขุมกำลังคนเสื้อแดงบางกลุ่มนะครับที่ไป
อืม
เกี่ยวข้องกับของบริจาคนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมประสานกับภาค
ครับ
อืม
ประชาสังคมในมุมที่มันกว้างกว่าเสื้อสี
ครับ
ได้สุดท้ายไอ้ไทยฟรัสนะใช่ไหมฮะ
อาไทยฟัด
ก็ถอนตัวเพราะเขาเห็นอย่าไปให้โดยตรง
ครับ
ครับ
อืม
เอามาไว้ที่สปภเพราะเขาไม่ไว้ใจตรงนั้นไง
อา ครับ
ครับ
นี่คือการจัดการที่มองข้ามความละเอียดอ่อนตรงนี้นะครับซึ่งผมคิดว่า
ครับ
ก็พลาดโอกาสไปที่จะใช้